สถานีนี้เราจะทำการทดสอบความต้านทานแรงดึง หรือที่เราเรียกว่า Tensile Test นะครับ ซึ่งสำคัญมากในการที่เราจะคัดเลือกวัตถุดิบ และตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ โดยความสำคัญก็คือ การทดสอบความต้านทานแรงดึง จะบ่งบอกถึงคุณสมบัติ ความแข็งและความยืดหยุ่นของวัสดุ วิธีการก็คือ เตรียมชิ้นงานในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นวัดความกว้างและความหนาของชิ้นงานป้อนค่าลงในคอมพิวเตอร์ จากนั้นนำชิ้นงานใส่ในปากกาจับชิ้นงาน จากนั้นกดรันเครื่อง เครื่องจะทำการทดสอบ และวัดค่าแรงที่ใช้ในการดึงและระยะยืดที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ชิ้นงานตัวอย่างที่เราจะทำการทดสอบก็ประกอบไปด้วย ถังเก็บน้ำ DOS LIFE และชิ้นงานถังทั่วไปในท้องตลาด เชิญชมได้เลยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากทุกท่านได้ชมสาธิตการทดสอบความต้านทานแรงดึงของชิ้นงานถัง DOS LIFE และถังทั่วไปในท้องตลาด จะสังเกตเห็นว่าชิ้นงานของถัง DOS LIFE มีความต้านทานแรงดึงที่สูง และมีความยืดหยุ่นที่ดีกว่าถังทั่วไปในท้องตลาดใช่ไหมครับ ในขณะที่ถังในทั่วไปในท้องตลาดที่มีการโฆษณาว่ามีความหนามาก แต่กลับพบว่ามีความต้านทานแรงดึงและมีความยืดหยุ่นที่ต่ำมาก ซึ่งสรุปได้ว่าความหนาไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ถังเก็บน้ำ ขอบคุณครับ